กระท่อมไม้เก่าทรุดโทรมกลางทุ่งนา ลมพัดเอื่อยๆ พัดต้นข้าวสีทองให้ไหวเอนราวกับเกลียวคลื่น สายฝนโปรยปรายลงมาเบาๆ ในกระท่อมหลังนั้นมีหญิงชราอาศัยอยู่เพียงลำพัง ชื่อของเธอคือยายปิ่น เธอมีหลานชายคนหนึ่ง ชื่อไม้ พ่อแม่ของไม้เสียชีวิตไปตั้งแต่ไม้ยังเล็ก ยายปิ่นจึงเลี้ยงไม้เหมือนลูกแท้ๆ ไม้ทำงานในเมืองใหญ่ ส่งเงินมาให้ยายทุกเดือน ยายปิ่นจะรอคอยจดหมายจากหลานชายด้วยความตื่นเต้น วันหนึ่ง ไม้กลับมาเยี่ยมบ้าน เขาซื้อของขวัญมากมายมาฝากยาย ยายปิ่นดีใจมาก เธอทำอาหารที่หลานชอบ ไม้กินข้าวด้วยความอร็ดอร่อย เขาเล่าเรื่องราวต่างๆในเมืองให้ยายฟัง ยายปิ่นฟังหลานชายด้วยความสุขใจ ก่อนกลับ ไม้ให้เงินยายปิ่นก้อนใหญ่ ยายปิ่นรับเงินนั้นไว้ด้วยความขอบคุณ เธอรู้ว่าหลานทำงานหนัก เธออยากให้หลานเก็บเงินไว้ใช้เองบ้าง แต่ไม้ยืนยันว่าเขาอยากให้ยายมีความสุข หลังจากไม้กลับไป ยายปิ่นเก็บเงินไว้ในกล่องไม้ใต้เตียง เธอจะนำเงินนั้นออกมาดูบ่อยๆ เธอภูมิใจในตัวหลานชายมาก เธอรู้ว่าเขาเป็นคนดีและกตัญญู หลายปีผ่านไป ไม้แต่งงานมีครอบครัว เขาไม่ค่อยได้กลับมาเยี่ยมบ้าน ยายปิ่นเข้าใจว่าหลานมีภาระมากขึ้น เธอไม่เคยโกรธหลาน เธอภาวนาให้หลานมีความสุข วันหนึ่ง ยายปิ่นล้มป่วยหนัก เธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ไม้รีบกลับมาเยี่ยมยาย เขาเสียใจมากที่เห็นยายอ่อนแอลง ยายปิ่นมองหน้าหลานชายด้วยความรัก เธอรู้ว่าเวลาของเธอใกล้จะหมดแล้ว เธออยากบอกอะไรบางอย่างกับหลานชาย ไม้พยักหน้ารับ เขากอดยายแน่น ไม่นาน ยายปิ่นก็จากไปอย่างสงบ ไม้จัดงานศพให้ยายอย่างดี ญาติญาติและเพื่อนบ้านมาร่วมงานกันอย่างมากมาย ทุกคนต่างพูดถึงความดีของยายปิ่น หลังจากงานศพ ไม้กลับไปที่กระท่อมของยาย เขาอยากเก็บของของยายไว้เป็นที่ระลึก ขณะที่ไม้กำลังเก็บของ เขาพบกล่องไม้เก่าใต้เตียง เขาเปิดกล่องออกดู ข้างในมีเงินอยู่เต็มกล่อง พร้อมกับจดหมายฉบับหนึ่ง ไม้หยิบจดหมายขึ้นมาอ่าน มันเป็นจดหมายที่เขาเขียนถึงยายเมื่อหลายปีก่อน เนื้อความในจดหมายทำให้เขาตะลึงและตกใจมาก ในจดหมายฉบับนี้จริงๆเขาได้ลืมมันไปนานแล้ว เนื้อความในจดหมาย ไม้เขียนบอกยายว่าไม่ได้กลับบ้านสักพักใหญ่ๆ เพราะมีงานที่ต้องรีบทำ ซึ่งแท้จริงแล้ว เขาป่วยเป็นโรคร้ายแรง หมอบอกว่าเขาอาจมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน เขาจึงตัดสินใจโกหกยายว่ายังทำงานอยู่ และส่งเงินมาให้เพื่อไม่ให้ยายเป็นห่วง ณ เวลานี้ ความทรงจำของไม้ค่อยๆเริ่มกลับมา ขณะที่ไม้กำลังเงยหน้าขึ้นมองผืนน้ำ เขาสะดุดล้มลงกับพื้น ขณะที่มือเขาปัดไปโดนกองหิน กองหินนั้นก็พังลงมา เผยให้เห็นกล่องใบเล็กๆ ไม้เปิดกล่องนั้นออก ภายในมีสร้อยข้อมือเส้นหนึ่ง และรูปถ่ายเก่าๆรูปหนึ่ง ไม้หยิบรูปขึ้นมาดู มันเป็นรูปของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างๆยายปิ่น เด็กผู้ชายคนนั้นใส่สร้อยข้อมือเส้นเดียวกับที่อยู่ในกล่อง ไม้จำได้ทันทีว่านั่นคือตัวเขาเอง และเขาก็จำได้ว่าเขาเคยทำสร้อยเส้นนี้หายไปตอนเด็กๆ ทันใดนั้น ภาพความทรงจำต่างๆ ก็หลั่งไหลเข้ามาในหัวของไม้ เขาจำได้แล้วว่าเขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ เสียชีวิต ไปเมื่อหลายปีก่อน เขาจำได้แล้วว่ายายปิ่นร้องไห้เสียใจมาก ไม้เข้าใจแล้วว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาเป็นเพียงวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ใกล้ๆยายปิ่น ยายปิ่นรู้มาตลอดว่าเขาตายไปแล้ว แต่ยายก็ยังคงทำทุกอย่างเหมือนว่าเขายังมีชีวิตอยู่ เพื่อไม่ให้เขาต้องจากไปอย่างโดดเดี่ยว ความรักของยายปิ่นแข็งแรงกว่าความตาย แม้ว่าไม้จะจากไปแล้ว แต่ยายก็ยังคงรักและดูแลเขาเสมอมา บางครั้งความรักก็สามารถท้าทายแม้กระทั่งกาลเวลา